สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ ทักทายทุกคนในรอบดึกนะครับ ของสุดสัปดาห์วันหยุดวันนี้นะฮะก็เย็นดีเหลือเกินนะ ไปทางไหนผมคิดว่าน่าจะพอๆกันนะครับ บ้านผมตอนนี้นั่งอัดคลิปอยู่เกือบเกือบสามทุ่มแล้วนะครับ กว่าจะได้รับชมรับฟังกันเนี่ยก็คงจะประมาณสักสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มไปนู่นนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ ตอนนี้พูดไปก็เรียกว่าคอแห้งๆกันไปเนาะ ช่วงเช้าก็น่าจะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศานะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยในวันที่อากาศเริ่มที่จะอุณหภูมิต่ำลงนะครับ สุดสัปดาห์สุดท้ายของปีหรือเปล่าอายังนะครับ ผ่านพ้นในวันนี้ไปนะครับ ถึงจะเข้าสู่ เจ็ดแปด วันสุดท้ายกันเนาะ ทุกคนครับวันนี้ผมเตรียมเรื่องราวของทาง Jorge Martin กับ Pecco เนี่ยมาเล่านะฮะ โดยจะโฟกัสไปที่ แชมป์โลกนะครับ แต่จะเอาเรื่องของ Pecco เนี่ยมาเล่าเพื่อประกอบกันดีกว่านะครับ เรื่องราวของ Jorge Martin แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตเมื่อเนิ่นนานผ่านมาหลายปีแล้วนะครับว่า moment ที่มาตินนะครับเจอในฤดูกาลนี้นะครับ หมายถึงว่ากำลังจะเกิดขึ้นดีกว่านะครับอ่าคือผ่านพ้นฤดูกาลนี้ไปแล้วก็จะสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่น่าสนใจน่าวิเคราะห์น่าตามต่อ ดังนั้นคลิปนี้ <coughs> จะมี moment ของ MotoGP รำลึก และก็จะพูดเรื่องราวของเอ่อที่เพิ่งเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ความสำเร็จของมาตินนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ยมาเล่านะครับ ถือว่าคลิปเดียวก็ได้ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่กันเลยทีเดียวเนาะ เอาทุกคนครับในสิ่งที่มาตินจะประสบในปีหน้าก็คือการเปลี่ยนค่ายย้ายทีม ก็คือจะออกจาก Pramac Racing นะครับ เป็นแชมป์โลกให้กับ Pramac Jorge Martin นั้นเป็นแชมป์โลกจากทีมรอง นี่คือนักแข่งคนแรกในประวัติศาสตร์ MotoGP นะครับ MotoGP เนี่ยนับมาตั้งแต่ปี สองพันสอง ก็อาจจะมีประมาณนักแข่ง สาม คน สี่ คนนะครับที่ผ่านมาที่ เฉียดตำแหน่งแชมป์โลกเฉียดไปเฉียดมารวมทั้งมาตินนะครับในปีที่แล้วด้วยนะฮะแต่พอมาในปีนี้เขาทำสำเร็จนะครับ สามารถที่จะ แก้มือกับคู่ปรับเก่าก็คือฟรานเชสโกบัญญาย่าในปีหน้าในในปีที่แล้วนี่ได้สำเร็จนะครับ มาตินก็เลยถูกยกให้เป็นนักแข่งคนแรกในประวัติศาสตร์ MotoGP ยี่สิบสอง ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นแชมป์โลกโดยที่อยู่ทีมรองโดยที่ไม่ได้เป็นทีมโรงงานกัน แต่นะฮะสิ่งที่มาตินจะต้องเผชิญในปีหน้าคือการย้ายหนีออกจากรถแข่งที่ทรงพลังที่สมบูรณ์ perfect ที่สุด นั่นคือ Ducati Ducati ในทุกวันนี้ทุกคนครับ แม้ว่าสเปคล่าสุดเอาแค่ในปีนี้นะ จี พี ยี่สิบสี่ เนี่ยจะดูโดดเด่นอยู่เหนือกว่าค่ายอื่น หรือแม้กระทั่งเหนือกว่า จี พี ยี่สิบสาม รถเวอร์ชันเก่าเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ จี พี ยี่สิบสาม ก็ประสบความสำเร็จกับมาร์คมาเกสนักแข่งน้องใหม่ของ Ducati ในปีนี้คว้าชัยชนะคว้า pole คว้าอะไรต่างๆเนี่ย อ่าคว้าคว้าคว้าโพเดียมนะครับได้หลายครั้งหลายคราว นั่นก็ส่วนหนึ่ง นะฮะ แต่นะครับมาตินปีหน้าจะย้ายไปอยู่กับ Aprilia ทีมที่เรียกว่าเริ่มต้นได้อย่างสวยงาม ก็คือสนามแรกก็โอเคนะครับ ก็อาจจะยังคงตึงๆอยู่ แต่ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับ ไม่ได้ดีมาก แต่ก็คือโอเคพอได้ลุ้น สนามที่สองที่โปรตุเกสอันนี้ได้ลุ้นเลยนะครับถ้าไม่ประสบปัญหาทางเทคนิคก่อนกับรถของมาวินยาเลส สนามที่สามที่อเมริกาโอ้โหมาแบบเหนือเลยนะฮะ Ducati นี่แบบเทียบไม่ติดเลยแม้ว่า วินยาเลสจะมีปัญหาในช่วงแรกนะครับก็คือพอสตาร์ทมาปุ๊บก็ออกตัวพลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ กลับมาไล่แซงกระจายนั่นก็คือ Aprilia แต่พอนะฮะในครึ่งหลังฤดูกาลผ่านมานี่นักแข่งโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยนะครับวินยาเลสก็ออกมาบอกว่ามันมักจะเป็นอย่างเงี้ยตอนที่ผมอยู่เนี่ยสามปีสี่ปี ก็คือดีตอนแรกแต่หลังๆมาแผ่ว ดังนั้นนะครับรถแข่งของ Aprilia ถ้าจะยกมาเปรียบเทียบกับ Ducati ในตอนนี้เป็นอย่างไรก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับว่ายังคงยังคงห่างชั้นกันอยู่จนจนชัดเจนละ แต่ Martin จะไปอยู่ Aprilia แล้ว Aprilia ในปีหน้าเนี่ยสูญเสียทีมงานคนสำคัญไปเนี่ยถึงห้าคน เอาง่ายๆเลยสูญเสียนักแข่งไปนะครับทั้งเอสปาการโรนะครับผู้ที่ร่วมปลูกปั้น Aprilia มา แล้วก็ตัวของมาร์ควินยาเลสเองนะครับ แล้วก็ <coughs> หัวหน้าทีม ของทางวินยาเลสก็จะไป แล้วก็ทางหัวหน้าฝ่ายเทคนิคก็คือผอฝ่ายเทคนิคนั่นแหละก็จะไปอีกแล้วก็ทีมงานอีกคนหนึ่ง สรุปก็คือห้าคนนะครับจะชิ่งหนีไปก็ ไปอยู่กับ Honda นะครับไปอยู่กับ เค ที เอ็ม และทีนี้ Aprilia ก็จะต้องต้อนรับนักแข่งหน้าใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะครับกับ Aprilia ก็คือแชมป์โลก Jorge Martin แล้วก็ มาโกเบเชกี้ ทั้งสองคนก็มีประสบการณ์กับ Ducati มานะครับเนิ่นนานละนะฮะสามปีสี่ปี ก็ถือว่า เก่าเกมในระดับหนึ่งแต่แน่นอนนะฮะว่า Aprilia ก็คือ Aprilia Ducati ก็คือ Ducati ดังนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรกับการ set zero ใหม่นะทุกคน ก็เลยมองว่านี่คือสิ่งที่ ทำให้ Martin จะต้องเจอกับความท้าทายเนี่ยพอสมควร นะฮะผมพูดยาวมาขนาดนี้บางคนอาจจะงงพี่ปุ้ยครับแล้ว Pecco ไม่เห็นพูดถึงเลยมาเกี่ยวตรงไหนยังไงกันบ้าง ประเด็นก็คืออย่างนี้ ถ้าปีหน้านะครับฟรานซิโกบัญญายาสามารถชนะ Jorge Martin ได้เนี่ย จะไม่ใช่สิ่งที่แปลกสิ่งที่เซอร์ไพรส์สิ่งที่ดูน่าตกใจอะไรเลยนะฮะ ซึ่งก็เข้าใจได้ตามที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านี้แหละใช่ไหมฮะเรื่องของสภาพรถ ผมยังมองนะครับว่ารถ Ducati แม้ว่า โอเคละนะครับนักแข่ง Ducati หายไปสามคนแต่ได้นักแข่งมหาชนอย่างมาร์คมาร์เกซเข้ามา แต่ Ducati แม้จะมีจากแปดจากแปดคนในปีนี้ปีหน้าจะมีหกคน แต่เราดูทิศทางนะครับมันก็ยังเหนื่อยนะครับสำหรับทีมอื่นที่ เจอปัญหาเจอนู่นนี่นั่นซึ่งผมจะไม่เล่านะครับว่าเจอปัญหาอะไรบ้างเพราะว่าทุกคนก็น่าจะทราบกันดีถ้าติดตามผมมาตลอดเนาะ มาในตอนนี้สภาพแบบนี้ฟรานซิโกบัญญาย่าแน่นอนนะครับว่าถ้าจะต้องดวลกับ Martin อันนี้นี่ผมพูดถึงผมไม่ได้จะมองข้ามมาร์คมาร์เกซนะคือด้วยความที่วันนี้เราจั่วหัวคลิปมาแค่ Martin กับ Pecco ผมไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดไปถึงคนอื่นเขา นะ ถ้าจะเป็นคู่ปรับเก่าคนเดิมมองแล้วก็ยากตามสภาพการที่เห็น ถูกไหมครับ ถ้า Pecco จะทำผลงานได้ดีแล้ว Martin แบบโอ้โหแบบหมดสิทธิ์จะสู้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือ อาจจะมองว่าพอถึงเวลานั้นเอ๊ะ Martin ปีที่แล้วเนี่ยสมมติว่าใครที่เพิ่งมาดูนะ เฮ้ย Martin ปีแล้วทำไมเก่งจังทำไมแซง Pecco ได้ทำไมทำนู่นนี่นั่นต่างๆเฮ้ยมาทำไมปีนี้หมายถึงว่าปีสองพันยี่สิบห้านะ Martin ไม่ไหวเลยอ่ะ ก็ต้องเข้าใจนะครับตามสภาพรถตามสภาพทีม ตามความเป็นจริงความเป็นไปในล่าสุดแต่นะครับเหตุตรงกันข้ามแหละฮะ โอเค Pecco ชนะ Martin ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอะไรหรอกแต่ถ้านะครับดันพลิกโผล่ล่ะ Martin มาชนะ Pecco โอ้คราวนี้เรื่องใหญ่ฮะ ถ้าเกิดสิ่งนี้ซึ่งผมเข้าใจว่าคงจะเกิดยากพอสมควรละระหว่างถ้าเทียบกับกรณีแรกกับกรณีที่สองเนี่ยกรณีที่สองเนี่ยอาจจะยากนะฮะ แต่เราไม่ได้มาด้อยค่าใครหรือจะมาอวยใครเป็นพิเศษนะครับสมมติว่าถ้ามันเกิดจริงๆนี่เหตุการณ์สมมุตินะ Martin จะถูกยกย่องให้เป็นนักแข่ง โอ้โหปรากฏการณ์ครั้งใหญ่นะครับใน MotoGP ยุคนี้เลยฮะ นี่แหละครับมันมัน มันจะมีความแตกต่างกันต่อให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จในระดับเดียวกันหมายผมหมายถึงในปีหน้านะ เอานะครับก็แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสที่จะเป็นจริง แม้ว่าเราจะมองด้วยนะครับสสถานะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย <coughs> แต่มันก็ ต้องลุ้นกันต่อไปนั่นแหละแต่ทุกคนครับสิ่งหนึ่งที่ Martin จะมีนะครับอันนี้จะเป็น MotoGP เนี่ยในรำลึกละอ่ะนะครับจากนี้ไปเนี่ย ก็คือ มันมีไม่กี่คนหรอกฮะที่พอเป็นแชมป์โลกเสร็จปุ๊บแล้วก็ย้ายหนีค่ายนั้นเลยทีมนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเหตุผลอะไรยังไงก็ตามย้ำนะครับว่ามีไม่กี่ครั้งซึ่งผมคงไม่สะดวกที่จะมายก ไล่รายละเอียดให้ฟังนะครับใครบ้างโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็อาจจะยกแค่เคสเดียวนะ แล้วก็พอมาถึง moment ที่ว่ามันมีไม่มันแทบจะไม่มีเลยนะครับที่พอเปลี่ยนค่ายย้ายทีมแล้วหมายถึงว่าหลังจากคว้าแชมป์โลกปุ๊บเนี่ยแล้วก็คว้าชัยชนะได้ตั้งแต่สนามแรก โอ้โหยากนะครับมันเหมือนยากที step ที step จบหรือยังฮะ step นี้ยังไม่จบครับยังไม่จบ แทบจะไม่มีหรอกที่ พอประสบความสำเร็จในค่ายนี้ทีมนี้เสร็จปุ๊บย้ายหนีไม่พอนะครับยังนะครับมาชนะสนามแรกอีกอ้าวไม่พออีก ยังมาคว้าแชมป์โลกในฤดูกาลถัดมาแบบว่าต่อเนื่องกันเลยเนี่ย โหยากมาก ผมเรียกว่าโฆษณานะครับสถานะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเหล่านี้ ทุกคนคงจะแบบพอทราบเลยว่าผมหมายหมายถึงใคร มามันไม่ได้ว่าเป็นการอวยเป็นการอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ก็ยกเรื่องราวมาอ้างอิงนะครับว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า Jorge Martin มันมีไม่กี่ครั้งนะฮะที่พอเป็นแชมป์โลกปุ๊บเนี่ยจะต้องแบบว่าย้ายหนีชิ่งหนีไปอยู่ค่ายอื่นจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่ไม่ตอบความยาวสาวของยืดในตรงนั้น อ่านะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าใครนะครับที่มันจะ ทำสถิติที่แบบนี้มันมีหรือมันเกิดขึ้นได้จริงหรือมันเป็นไปได้หรือเป็นไปแล้วนะครับโดยวาเลนติโน รอสซี่ ขออนุญาตเล่าย้อนหลังไปแป๊บเดียวนะครับไม่นาน ในปี สองพันสอง สองพันสาม รอสซี่นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าปีที่เป็น MotoGP นั่นแหละ รอสซี่ก็ ย้ายจากจุดเปลี่ยนผ่านมานะครับก็คือมาจาก Honda Nastro Azzurro เนี่ยนะฮะคันสีเหลืองเนี่ยหลังจากที่เป็นแชมป์โลกประเภท รุ่น Premier Class ก็คือรุ่น ห้าร้อย ซีซี สองจังหวะในตอนนั้นเราเรียกว่าเป็น เราเรียกว่าเป็น จี พี ห้าร้อย หรือว่าเอ่อ World จี พี เนี่ย ก็เป็นแชมป์โลกมาแล้วพอปี สองพันสอง ปุ๊บเขาเปลี่ยนกฎกติกาใหม่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป Honda ทุกค่ายทุกทีมนะก็เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะและก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับในช่วงเวลานั้น สุดท้ายนะครับ รอสซี่ก็ ด้วยความที่จบไม่ค่อยสวยกับทาง Honda ก็เลยทำให้ Honda เนี่ย ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าจะจงใจกลั่นแกล้งหรือว่าจะเกิด ทางเทคนิคอะไรยังไงนะครับก็คือ Honda ไม่ปล่อยให้พ่อหมอเนี่ยไปทดสอบรถตาม มันก็ไม่เชิงว่าเป็นระเบียบหรอกเขาเรียกว่าเป็นมารยาทสิ่งที่แบบว่าทำกันมาเนิ่นนานทำแบบว่าเข้าใจกันอยู่แล้วเนี่ย ก็ มาทดสอบรถแบบเลทๆเอาง่ายๆว่าถ้านึกไม่ออกนะครับให้นึกถึงกรณีของท็อปลักและสกาลิโอกรูครับที่เจอยามาฮ่าสกัดดาวรุ่ง ยามาฮ่าก็ไม่อนุญาตให้ท็อปลักเนี่ยไปทดสอบรถเหมือนกันนะครับในช่วงแรกๆเนี่ย แต่หลังจากนั้นมาเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะโอนอ่อนผ่อนตามกันไปได้นะครับ ตอนนั้นวาเลนติโน รอสซี่นะครับยิ่งใหญ่จากทางเรปโซฮอนด้ามา แล้วทีนี้ พอมาในปี สองพันสี่ ย้ายข้ามฝั่ง ย้ายไปอยู่ไหนไม่ย้ายย้ายไปอยู่ยามาฮ่านะฮะเป็นคู่แข่งคนสำคัญแล้วก็ยามาฮ่าก็ ไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดเลยนะฮะตั้งแต่ยุคของเวเรนี่มาเนี่ยมันก็นับจากนั้นไปก็เท่าไหร่ล่ะตั้งแต่ปีเก้าเก้าสอง สิบปีพอดีนะฮะอ่าไม่ใช่สิบ สิบสอง สิบสองปีพอดีฮะ สิบสองปีพอดี ดังนั้นมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะครับพ่อหมอเคยให้สัมภาษณ์ตรงตรงนั้นไว้ว่านะครับก็คือ เขาขับ Honda มาแบบเขาเขาไม่มีอะไรท้าทายแล้วมันเหมือนแบบว่ามันชนะจนแบบ จนจนเบื่อนะฮะ ดังนั้นก็เลยจำเป็นที่อยากจะนะครับไปหาความท้าทายใหม่ กับค่ายที่ เรียกว่าคิดว่าตรงนั้นคิดว่าโอเคละ Honda เนี่ยจะมีคนสบประมาทว่าใครขับก็เป็นแชมป์ใครขับก็ชนะได้ รอสซี่ก็เลยบอกประเด็นนี้มันจี๊ดใจนะฮะก็เลยลองดูว่าถ้าวันหนึ่งเขาย้ายข้ามฝั่งไปขับอีกค่าย แล้วเขาสามารถที่จะเอารถคันใหม่ ทีมใหม่นะครับกลับมาชนะรถแข่งของ Honda รถที่เขาขับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วรถที่ถูกคนตราหน้าว่าใครขับก็เป็นแชมป์ อะไรอย่างเงี้ย มันจะท้าทายขนาดไหนมันจะมีความสุขขนาดไหนสรุปก็คือย้ายทีมเพื่อไปเอาความท้าทาย ปกติคนที่ย้ายทีมเนี่ยเอาจริงๆนะครับประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือย้ายไปหาความสำเร็จ อาจจะมีปัญหากับทีมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแต่สรุปก็คือต้องการที่ที่มันดีกว่าของเก่าของเดิมนั่นแหละอะไรอย่างนั้น แต่คราวนั้นของพ่อหมอคือไม่ใช่แหละฮะ ถึงได้มีหลายคนเนี่ยพยายามบอกนะครับว่าโหถ้าเกิดว่าวาเลนติโน รอสซี่นะครับไม่ย้ายในตอนนั้นแชมป์โลกอาจจะมากกว่านี้หรือเปล่าอ่ะผมก็ไม่ทราบได้ในตรงนั้นนะครับแต่ตอนนั้นต้องยอมรับครับว่ารถแข่งของ Honda นะครับโอ้ยิ่งยิ่งใหญ่เกรียงไกลกันมาก อ่าเครื่องยนต์ วี ห้า ในยุคนั้นนะ อ่าทีนี้นะครับเมื่อย้อนกลับมาดู Martin สิ่งที่ Martin มีก็เหมือนพ่อหมอเปียบเลยแต่หมายถึงว่ามีแค่เป็นเป็นเริ่มต้นเป็นสารตั้งต้นนะฮะ แต่ อ่าถ้าพูดถึงผลลัพธ์เนี่ยอันนี้จะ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 ทำเหมือนกันได้หรือเปล่านะครับจะเดินตามรอยกันได้ไหมเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ ก็อยู่ที่ว่า Martin จะเจ๋งพอหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้มาฟันธงว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้เพียงแต่ว่าโมเมนต์ตอนนี้มัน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 เดินตามรอยกันแล้วครับมันใช่เลย อ่านะฮะ แต่พอถึงเวลาจริงๆนะครับ Martin ก็ต้องไปสู้รบปรบมือกับอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ความไม่พร้อมที่เขามีอยู่อืมนะครับก็นานๆทีนะครับที่เราจะได้เห็นโมเมนต์แบบนี้นะนักแข่งพอเป็นแชมป์โลกปุ๊บนะครับก็เรียกว่าไม่ได้อยู่ใน ทีมเดิมนะครับย้ายไปอยู่ค่ายใหม่เลยนะฮะรถก็แบรนด์ใหม่ทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยใหม่หมดแต่นั้นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเราจะได้เห็นนะครับว่า Pecco กับ Martin เนี่ยนะฮะจะมีโมเมนต์นั้นหรือเปล่า เพราะว่าคู่แข่งคนสำคัญก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าจะว่ากันตามเนื้อผ้าไม่น่าจะใช่ Martin นะถ้าเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Pecco ในปีหน้าเนี่ย ดังนั้นนะครับเมื่อสถานการณ์มันเป็นไปในแบบนี้ก็คงจะต้องบอกว่า โอเคละมาลุ้นกันนะฮะสิ่งที่พ่อหมอกับ Martin มีเหมือนกันได้บอกได้เล่าให้ฟังไปแล้วแต่ผลลัพธ์พ่อหมอทำได้แล้วนะครับแต่ Martin จะทำได้หรือเปล่าตรงนั้นเพื่อนๆนะครับก็ลองว่ากันมานะครับว่ามีความเห็นกับประเด็นที่ผมนำมาเล่าอย่างไรกันบ้างนะครับแน่นอนนะฮะว่าเกมการแข่งขันเนี่ยบางทีมันแพ้ชนะคนที่เร็วที่สุดก็ไม่สามารถที่จะเก็บความสำเร็จ อย่างต่อเนื่องได้เสมอไปมันก็มีหลายอย่างที่จะต้อง ประกอบกันไปนะทุกคนอย่างที่เราได้เห็นนะครับอย่างฟรานเชสโก บัญญาย่าอย่างนี้ในในปีนี้ชนะมากที่สุดนะครับชนะมากกว่า Martin ถึงเกือบเกือบ สามสี่ เท่าตัวเนี่ยแต่ก็ยังพลาดพลั้งอย่างไรไปได้หรือแม้กระทั่ง Martin นะครับในปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีความเร็วสูงนะครับเป็นคนที่ เรียกว่าขับได้เอาง่ายๆว่าสายบัวนะแต่นะครับถ้าเกิดว่าเข้าอย่างผีผลามเกินไปไม่กลัวล้มเกินไปเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับที่สายบูจะสายบูจะกองอยู่กับพื้นแล้วก็ไม่มีแต้มนั่นก็คือ มันก็เลยมาเป็นตัวกระจุกนะฮะในช่วงท้ายฤดูกาล แต่นะครับถ้าเกิดว่านิ่งสุขุมขึ้นนะฮะเก็บคะแนนได้อย่างต่อเนื่องมันก็มีโอกาสนะครับที่จะไปถึงตรงนั้นกันโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้ก็อุณหภูมิบ้านผมประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาก็หนาวในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับจะต้องห่มผ้าหนาๆกันไว้อย่าประมาทอะไรเด็ดขาดเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกับผมใหม่ทุกคนราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ